นี่ค่ะ นี่กำลังสิบานเลยค่ะ กีบักไงค่ะ เป็นจุ่ม มีสองกีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เราสิได้เห็ดหยังแหน่เราไปเบิ่งกันนะคะ มื้อนี้มาพร้อมทีมงานนะคะ ปลากระป๋องนะคะ สี่โตวนะคะ เราไปหาเห็ดกันเลยค่ะ
อันนี้เห็ดดอกไข่นะคะ สองดอกเลยค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ขาวนะคะ นี่กีมันค่ะ อันนี้ถ่ายตอนตีห้าอาจสิสะท้อนแสงจักหน่อยนะคะ เพราะว่ามาไต่เอานะคะ นี่ค่ะ นี่กำลังสิบานเลยค่ะ กีบักไงค่ะ เป็นจุ่ม
อันนี้กีเห็ดดอกไคกำลังพ่นขึ้นจากดินเลยค่ะ
กี อันนี้สองกีเลยค่ะ
นี่อยู่นำกันค่ะ อยู่ใกล้ๆกันค่ะ สองดอกค่ะ หอมๆค่ะพี่น้อง เห็ดดอกไค ดอกนี้ดอกบ่ใหญ่ค่ะ กีค่ะ กีเห็ดดอกไคกำลังพ่นขึ้นจากดิน หลายดอกอยู่เดะค่ะ พี่ค่ะ นี่ก็กีคือกันค่ะ นี่ค่ะ เห็ดกำลังเกิดนะคะ นี่อยู่ในใบตองค่ะ เห็ดไข่เขียว เห็ดไข่หน้าแหล่ กีคือกันค่ะ มื้อนี้ได้กีบักหลายเลยค่ะ มีแต่กี อันนี้สองกีอยู่ใกล้ๆกันค่ะ อาจจะได้ยินเสียงหมาเห่านะคะ นี่ค่ะ นี่ก็กีกันค่ะ มีแต่กีเลยค่ะมื้อนี้ อันนี้จูมค่ะ จูมบักใหญ่ค่ะเนี่ย กำลังสิบาน นี่ค่ะดอกหนึ่ง อันนี้เห็ดไข่หน้าเหลืองนะคะ สิบ่หอมส่ำเห็ดไข่ขาวนะคะ นี่บานบักใหญ่เลยค่ะ ดีอยู่ใต้ข้างหิน นี่ค่ะ ดอก คันมันยังแข็งยังก็สิเอาอยู่นะคะ กีเห็ดดอกไข่ค่ะ อันนี้กีเห็ดไข่เขียวค่ะ เห็ดไข่หน้าแหล่ งามงามพี่น้อง กีใหญ่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กับหมู่มันค่ะ สีเขียวๆคือกันเลยค่ะ กีเห็ดไข่หน่อยค่ะ อันนี้ก็เห็ดไข่เหลืองค่ะ นี่ก็กีมันค่ะ อยู่ในดินคือจังมันกีหน่อยๆเลยค่ะ แต่ว่าเขาจิ้มขึ้นมาแล้วมันดอกไออันใหญ่อยู่ค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง หลายเติบค่ะ เก็บอย่างเมามันเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็เห็ดไข่ขาวค่ะ ส่วนใหญ่ป่านี่มีแต่เห็ดไข่ขาวเลยค่ะ นะคะ นี่ก็เห็ดไข่ขาวค่ะ มีอยู่เครื่องเดียว เครื่องหนึ่งเสียค่ะ นี่กีบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อวบๆ เริ่มสิแกงแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็กีมันค่ะ มื้อนี้ได้ได้กีงามๆเลยค่ะ เห็ดไข่เหลืองนะคะ ยังก็สิบีบเบิ่งก่อนนะคะว่ามันแข็งบ่ค่ะ มันแข็งยังก็เอาค่ะ คันมันบ่แข็งก็ปล่อยให้มันเกิดใหม่นะคะ เป็นเชื้อ นี่ก็กีค่ะ ลีอยู่ในในค่ะ
เห็ดไข่ค่ะ สองกีเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ถือหอยทากกินค่ะ
อันนี้เกิดอยู่ง่าไม้ค่ะ เบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง โอ้ยเสียดายดอกหนึ่งเฒ่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกนี้ได้อยู่ค่ะ แข็งอยู่ค่ะ มันแข็งอยู่ มันคล้ายๆเห็ดน้ำหมอก ดอกนี้ โอ้ยเฒ่า นี่เห็ดไข่เหลืองนะคะ เห็ดไข่หนาเหลือง กีค่ะ ย่างกลับไปกลับมากะพ้อคือเก่าเลยค่ะพี่น้อง มันมีแต่กีส่วนหลายนะคะ อันนี้หนอนกินค่ะ นี่
ตัดกัน ไม่อยากได้เลย
อืม
อืมโอ้ยโอ้ยอันนี้เฮ็ดนาแลนะคะ